สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาแวะ จุดที่พักริมทางหม่องหนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องเดินทางขึ้นทางภาคเหนือนะครับ จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับขึ้นชื่อลือชาในความลาดชันนะครับ ในการขึ้นเขาแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ที่พักริมทางเขาพลึงนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องลงเขาครับพี่น้องเดินทางมาจากอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับสีเขาโตจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ที่ตั้งของที่พักริมทางจะอยู่ตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่น้อง ถ้าลงมาจากอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ ตามทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ที่พักริมทางจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเด้อพี่น้องนะครับ แวะซะก่อนครับ แวะซะก่อนมาเบิ่งบรรยากาศมาเบิ่งวิวงามๆครับมาเบิ่งทิวเขาสุดลูกหูลูกตานะครับ แต่ก่อนมันก็จะเป็นทางแคบๆเนาะพี่น้องซุมื้อนี้ก็เพิ่นก็ปรับปรุงมาเป็นทางโอ้กว้างนะครับใหญ่โตแล้วก็เฮ็ดไล่เขาให้มันปลอดภัยกว่าแต่เก่านะครับ แต่ก่อนจะมีข่าวเรื่องอุบัติเหตุอยู่เลยครับอยู่หม้องนี้นะครับ ล่าสุดก็น่าจะเป็นปีห้าเก้านะครับ หลังจากนั้นก็มิดไปนะครับ เพราะว่าเพิ่นปรับปรุงไปแล้วครับพี่น้อง ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามครับพี่น้อง นี่มาถ่ายรูปนี่ก่อนก็ได้ครับนี่ ที่พักริมทางเขาพลึงเพิ่นก็จะมีห้องน้ำห้องท่าบริการนะครับ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครับพี่น้อง แวะซะก่อนครับ ขับรถลงเขามาจากอำเภอเด่นชัยมา มันก็อยากเมื่อยแหน่ก็แวะนี่จักก่อนจักคราวก็จั่งสิลงเขาไปนะครับ ก่อนสิเข้าตัวเมืองอุตรดิตถ์นะครับ อยู่ทางสายหลักเลยครับพี่น้อง นี่รถลาเพิ่นก็มาจอดหลาย นี่ครับพี่น้องเบิ่งร้านอาหารเพิ่นก็อยู่ริมหน้าผานะครับ บรรยากาศดีดีวิวงามครับพี่น้อง อาหารการกินก็หลายหลากหลายอย่างนะครับ วิวร้อยล้านพี่น้อง มันเป็นช่วงที่เขาสูงนะครับ รถลากก็ต้องคอยแล่นขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีเฮาได้พักทั้งรถทั้งคน กินข้าวกินน้ำซะก่อนจั่งเดินทางต่อครับพี่น้อง เมนูอาหารเพิ่นก็หลากหลาย ส่วนมากก็จะเป็นปลาเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำเด้นะครับ แม่น้ำน่านพู้นน่ะปลามีแต่โตเป็นตากินพี่น้องอย่างปลาดุก อืม หลายอย่างหลายแนวไส้อั่วบ่นะครับ แวะถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับ อ่า อยู่หม้องนี้ล่ะ บรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นนะครับ พักซะก่อน มาเซลฟี่ซะก่อนเนาะพี่น้อง ถ้าเว้าถึงจังหวัดอุตรดิตถ์เนาะครับ พี่น้องชาวอุตรดิตถ์เพิ่นก็มีความภาคภูมิใจว่าจังหวัดของเพิ่นนี่เป็นบ้านเกิดของพระยาพิชัยดาบหักนะครับ ทหารเอกคู่กายของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ เพิ่นก็เป็นคนที่มีความสามารถในเชิงมวยเชิงดาบนะครับ พระยาพิชัยดาบหักนะครับชื่อเพิ่นเนาะเพิ่นเกิดอยู่อำเภอพิชัยนะครับ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ทั่วๆไปของจังหวัดเพิ่นก็จะมีดาบนะครับ สัญลักษณ์เพิ่นก็อยู่เขาพลึงเพิ่นก็มีครับ เพิ่นก็สร้างเป็นศาลานะครับ แล้วก็มีดาบบักใหญ่นะครับ เอาไว้ให้เบิ่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอยู่เขาพลึงนี่แหละครับ ทางเขานะครับ พี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนเนาะครับ สัญจรผ่านบริเวณนี้นะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเด้อครับพี่น้อง ทั้งผู้ขึ้นทั้งผู้ลงนั่นแหละครับ ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ เพิ่นก็จะมีไฟสัญญาณบอกอยู่เด้นะครับ ว่าใช้ความเร็วเท่าใด แล้วก็ป้ายจราจรบอกนำเป็นช่วงๆ มีคำเตือนไว้ข้างทางเนาะครับ สมัยแต่ก่อนเพิ่นสร้างบ่ทันได้สร้างกว้างแนวนี้ โอ้ย เป็นตาย้านผ่านมาแต่ละเทื่อครับ โดยเฉพาะเวลาขึ้นเขานั่นครับ เวลารถบรรทุกขึ้นนะครับ เพิ่นก็จะแล่นฝั่งซ้ายนะครับ เราก็ต้องเบิ่งนำนะครับ ไปแล่นต่อกลเพิ่น ระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเขาสูงนะ ซุมื้อนี้ทางดีแล้วครับ แล่นเอิดเติดนะครับ สำคัญจะใช้ความเร็วเกินกำหนดนะครับ มันเป็นทางลงเขาที่ช่วงยาวประมาณสามกิโลเพิ่นว่า มันเหลียวเบิ่งมันก็คือจั่งบ่ชันปานใดนะ แต่พอถ้าเราขับรถมันก็จะมีแรงเฉื่อยแรงส่งไปนะครับ ใส่เกียร์ต่ำ เพิ่นให้ใส่เกียร์ต่ำนี่ครับ มีไฟบอกความเร็วเรานำ ระวังเด้อพี่น้อง นี่ สี่สิบห้า นะครับ วิวสวยครับช่วงนี้ เป็นตาเบิ่ง จริงๆแล้วมันก็มีหม้องเที่ยวอยู่ใกล้ๆกันก็มีอยู่ อ่า สถานีรถไฟนะครับ เพราะว่าทางรถไฟเพิ่นก็จะคู่กับทางเส้นนี้ขึ้นเมือสายเหนือครับ ขึ้นเมือเชียงใหม่นะครับ มันจะเป็นสถานีปางต้นผึ้งบ่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญเพิ่นก็ได้นะครับ หม้องนั้นก็จะมีอุโมงค์ มีสะพานรถไฟกลับหัว สะพานลวงผึ้งเพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็ว่าวิวงามครับ ตัวนั้นเป็นสะพาน จั่งใดล่ะเฮ็ดหลบหลีกสายตาของเครื่องบินสัมพันธมิตรเขาสิมาถิ่มระเบิดแต่สมัยนั้นเนาะครับ เป็นญี่ปุ่นมาสร้างไว้นะครับ ก็สิหาโอกาสไปเที่ยวนะครับ ถ่ายมาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งอยู่เนาะครับ สถานีปางต้นผึ้งเพิ่นว่า อยู่บ่ไกลกันครับ อยู่เป็นสถานีรถไฟน้อยๆอยู่กลางป่า น่ารัก เป็นตาฮัก นี่แหละครับความงามนะครับของจุดพักรถเขาพลึงนะพี่น้อง ที่ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ มีโอกาสกะแวะซะก่อนครับพี่น้องพักรถพักคนนะครับเนาะคอยไปคอยมานะครับแต่ว่าสิเลี้ยวเขาหมองจุดพักรถก็ระมัดระวังนะครับเบิ่งดีๆเนี่ยเพราะว่าถ้ารถที่มันแล่นลงมาจากทางเด่นชัยมันจะเป็นช่วงลงเขานะครับเวลาเฮาเลี้ยวเฮาเลี้ยวเข้าจุดพักรถมันก็จะมันเป็นช่วงอับสายตาเนี่ยจักหน่อยพี่น้องนะครับใช้ความระมัดระวังเด้อครับเด้อขอบคุณพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับที่มาแวะเขาพลึงนำกันครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ